ทำเครื่องหล่นมานะครับ ก็จะประมาณนี้เลย จอแยกออกมานะครับ อาการนี้จอสีเขียวนะครับ สวัสดีครับ จากร้าน MacUp Studio นะครับ วันนี้ลูกค้าส่งเครื่องมาจากต่างจังหวัดนะครับ เป็น iPhone X นะครับ เหมือนจะทำเครื่องหล่นมานะครับ ก็จะประมาณนี้เลย จอแยกออกมานะครับ อาการนี้จอสีเขียวนะครับ อันนี้ลูกค้าส่งมาจากสระบุรีนะครับ ตัวนี้น่าจะไม่เกินอาการจอเสียแน่นอนนะครับ เป็น iPhone X เป็นอาการประจำของเขาเลย มาแยกประมาณนี้เลยนะครับ สภาพ เรามาเปลี่ยนจอกันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับก็เช็คจอใหม่นะครับ ก็มีภาพขึ้นมาแล้วนะครับ น่าจะเป็นปัญหาที่จออย่างเดียวนะครับ อันนี้ก็ต้องมาเช็คอีกทีว่าข้างในใช้งานได้ปกติหรือเปล่า เพราะว่าจอเครื่องนี้หล่นมานะครับ ตรงมุมน่าจะหล่นมาแรงพอสมควร โอเคครับ